ฮัลโหลทุกคนค่ะ กลับมาพบกับ CHAYA'S Weekend อีกแล้วในอาทิตย์นี้เราจะไปไหนกัน
ไปไหนอะ
เราจะไปเกาะไม่มีรอเรือ เกาะเกร็ดกันค่ะทุกคน ขณะนี้ก็คือมาจอดรถที่วัดสนามเหนือ ก็คือเป็นวัดที่ติดกับท่าเรือที่ข้ามไปเกาะเกร็ดเลยนะคะค่าจอดรถ30 บาทค่ะ ทางไปท่าเรือนะคะทุกคน ตอนนี้รอข้ามเรือนะคะ เราได้แว่นอะไรมากันนะคะทุกคน
แว่นกุ๊กกิ๊ก
เริ่ม 1 2 3
แว่นกุ๊กกิ๊ก50 บาท
50 บาท แต่ว่าเดินมาอีกร้านหนึ่ง40 บาท กำลังข้ามเรือไปเกาะเกร็ดนะคะทุกคนว้าย
ระวัง
โอ้ว้าว
น่ากลัวระวังตกระวังช่างน่ากลัว
ขณะนี้อยู่บนเรือแล้วนะคะทุกคน เรือจะมีความแบบข้ามฟ้าข้ามเกิน 80 คน
มีหัวโขกอ่ะ
ที่จอดรถของวัดจอดได้ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะคะ ทุกคนจ๋าหลังจากที่ลงมาจากเรือนะคะ ก็จะผ่านมาที่วัดปรมัยยิกาวาสวิหารนะคะก็จะเป็นทางที่เดินเข้าสู่ตลาดเกาะเกร็ดแล้ว ตรงนี้ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านชาวตำบลเกาะเกร็ดเดี๋ยววันนี้มาเที่ยวกับ CHAYA'S Weekend กันค่ะเที่ยวแบบใกล้กรุงเทพไป เมื่อกี้นั่งข้ามเรือมาคนละ 5 บาทนะคะ ค่าจอดรถฝั่งนู้นก็คือ 30 บอกไปแล้วแต่บอกอีกรอบนึงไปค่ะ เดินกันทุกคน เอารวมๆได้ไหมคะ
จ้ะของหนูเอาใส่ถ้วยใส่ถุงดี
ถ้วย อัญชัน สโหนไม่รู้จักเลยสักผัก อันนี้ค่ะ
อันนี้ดอกเข็มเฟื่องฟ้า
ดอกเข็มเฟื่องฟ้าผักกาดหอม ดอกแคร
เข็มแดง
ดอกเข็มล้วนอ๋ออันนี้เฟื่องฟ้าผสมดอกเข็ม
จ้าขอบคุณค่ะ
อันนี้ดอกเข็มล้วน อันนี้เห็ดเข็มทอง อันนี้ใบ
นี่จะเป็นผักกาดหอมผักกาดแก้ว
ที่กินกับเมี่ยงคำมะ
ผักกาดหอมผักกาดแก้วลูก
อ๋อผักกาดหอมผักกาดแก้ว <laughs> ป้าอย่าว่าหนูอุ้ยสวยอ่ะ ไม่เคยเห็นที่อื่นด้วยน่าเลยค่ะ อยากกินไปหมดเลยอ่ะ
ไม้หนึ่งตกไปของนะ
เออได้
เอาเขียวเป็นสองค่ะ
เมื่อกี้ยังงอแงอยู่เลยว่าไม่กิน อะไรวะ ว้าว หุย ขนมสัมปันนีสวยมากเลย สวยมากเลยอ่ะ ซื้อให้แม่ดีกว่า นั่งพักกินไอติมก่อนนะคะ อร่อยไหม <laughs> มันเลอะเทอะ
อะไรสักอย่างทอด
เป็นคำพูดที่อธิบายไม่ได้นะคะทุกคน จะชิมสิ่งนี้ก็คือดอกเข็ม เชื่อได้หมดเลยเยี่ยมเลย
กินสองร่วงแตก ใช่ไหม
ก็ต้องมาชิมกันเองที่เกาะเกร็ดนะ
สักอย่างทอด
<laughs> หิวแล้วอันนี้คือรองท้องผักกาดหอม ทุกคน กินเลอะเทอะมากอ่ะแค่เริ่มมา ใช้เวลาไม่ถึง10 นาทีในการเดินเราก็ <laughs> ประมาณนี้แล้วค่ะทุกคน ทุกคนคือตลาดแบบ อลังการมากอ่ะ อุ้ยตกใจ <laughs> จุลศิษย์พาร์คก็มา เฮ้ <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> ตอนนี้ อยู่ในร้าน
ก๋วยเตี๋ยว
บ้านองอ่าง
บ้านโอ่ง
อ๋อเหรอบ้านอง <laughs> บ้านองเฉย <laughs> ก็คือเพื่อนหิวก็เลยจริงๆตอนแรกดูแบบรีวิวมากมายแบบร้านสวยๆสรุปที่เดินประมาณ3ก้าวแรกก็คือร้านนี้แหละก็มากินแบบ support local คือที่นี่น่ารักมากเลยตั้งแต่เดินเข้ามาก็คือจะมีขนมไทยที่แบบหากินยากอย่างอลัวขนมแบบมันมีเมอแรงด้วยแล้วมันก็มีขนมชั้นกะทิหรือว่าแบบขนมต้มอะไรอย่างเงี้ยถ้าสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยได้กินขนมไทยก็มีให้ซื้อเยอะนะคือร้านอ่ะไม่ได้มีเยอะแต่ว่าค่อนข้างว้าวอยู่สำหรับคนที่แบบไม่ค่อยได้กินแล้วก็ดูแบบทำกันแบบสวยๆสะอาดๆนะคะก็แนะนำสำหรับคนที่มีเวลาไม่มากอันนี้ก็จะเป็นทริปแบบไปเช้าเย็นกลับมาแบบสายๆด้วยมาถึงแบบ 11 โมงเช้าอ่ะ 11 โมงเช้า ไม่ใช่มาถึง 11 โมงเนาะก็ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวมา อีชุนกินก๋วยเตี๋ยวโบราณแบบนี้ค่ะหน้าตาแบบนี้โอ้ยผักก็ยังกินอยู่นะ ก๋วยเตี๋ยวโบราณแท้เริ่ม บริเวณด้านหน้านะคะทุกคนจะเห็นแม่น้ำกว้างใหญ่แบบนี้เลยนี่แล้วก็จะมีแบบเรือสัญจรไปมา จะมีทั้งเรือซิ่งและเรือไม่ซิ่งนะคะ มันมากเลย อร่อยไหม
อร่อย ขอ เพราะว่า
นี่ไงเป็นผลชอบเปลี่ยนสูตร พอเปลี่ยนสูตรแล้วของตัวเองก็ไม่อร่อยไง อันนี้อร่อย พอดีอีจ๋าปะ
เกินเรื่องมาก
เบิร์นเดี๋ยวเบิร์น ทุกคนตอนนี้อยู่ไหนร้านคราฟต์แล้วตะดันตะดันก็คือเป็นไอเดียของคุณคนนี้นะคะ เพื่อนร่วมทางเราวันนี้ คุณวิ เย้ ก็คือมาใช้เวลา healing จิตใจตัวเองในการทำระบายสีนะคะ การบ้านก็คือเราจะต้องทำสิ่งของให้เพื่อนสลับกันตามลายที่ชอบ ซึ่งเราก็เปิดแบบ reference แล้วนะจาก Pinterest ก็เดี๋ยวจบแล้วทุกคนก็มาดูกัน ประมาณนู้นเดี๋ยวจะเริ่มระบายสีแล้วนะ เพื่อนจะระบายซิป เพื่อนอยากได้ซิปไม่ให้หรอ ต้องสลับกันปะใช่ปะเพื่อน
แต่ว่าหมามันเป็นแนวตั้ง
ได้เลยสิจ๊ะ เราจะทำในนี้นะคะ เป็นถุงขูดรูด เดี๋ยวมาดู CHAYA'S Weekend Art ในวันนี้ เย้เย้เย้ ทุกคนตัวนี้200 บาท น่ารักจัง อุ๊ย ดีไหม หรืออันนี้ อันไหนดี หยุดแล้วก็ได้เพื่อนกดปุ่มสีแดงอันบน บอกว่าให้หยุด จริงก็ได้
จะเป็นเนื้อล้วนไร้ก้างเอาก้างออกให้แล้วลองชิมดูก่อนค่ะ
เชื่อ F F เขาบอกว่าเดี๋ยวให้ย้อนกลับมา ตอนนี้แวะพักที่วัด <laughs> ก็คือเดิน 3 นาทีกิน 1 อย่างไปเรื่อยๆนะคะ ให้แม็กกี้มาแบบไม่ยั้ง อร่อยมากทุกคน หยุดแวะกินสิ่งนี้ ไข่นกกระทาย่าง ไม้ละ 15 บาท นี่นักเรียนมาค่ะ ทุกคนเมื่อกี้ไปทำกิจกรรมมานะจ๊ะก็คือกิจกรรมระบายสี ซึ่งคุณเพื่อนดิฉันคุณวีบอกว่าให้เป็นของขวัญตรงข้ามกันน่ะ เหมือนเราชอบอะไรเพื่อนระบาย แล้วเพื่อนชอบอะไรเราระบาย ซึ่ง reference ที่คุณวีเลือกคือนี้ ตึดึนน้องหมา นี้นะหามาจาก Pinterest ส่วนนี้คือผลงานตึดึนเหมือนไหมเหมือนอยู่นะทุกคน ใช่ไหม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 อ่ะคุณวีมาอวดเร็ว คุณวีเอาวิญญาณกลับมาค่ะ วิญญาณค่ะ คุณวีมาอวดค่ะ
ไหนอะเห็นปะ
เห็นไหมอ่ะ
เห็นไหมอะ
นี่ไงเห็น
นี่ อันนี้คือ reference นะคะ แต่นี่คือของจริงที่ได้ ก็เหมือนอยู่นะ
เทียบกันสิเทียบกัน
เทียบกันก็ เหมือนอยู่นะนี่ ก็เหมือนจะตาย
เหมือนอยู่
นี่ข้างหลังค่ะ อันนี้ก็คือดีสุด ดีสุดดีกว่าด้านได้
เหมือนตรงไหน
เหมือนจะตายดูดิ สวย
นี่มีลายเซ็นด้วยนะจ๊ะ มีลายเซ็นกล้องไหน
อันนี้น้องหมาน้องหมาน่าร
มีลายเซ็นั
ก อ่ะ เอาไป เอานี้ไป
เชิญเด่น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 จบ
ได้น้องหมาค่ะ
ได้ smiley ค่ะ happy happy CHAYA'S Weekend
เหมือน อยู่ เย้
ขณะนี้เดินเจอจุดออกกำลังกายที่สวนสาธารณะ ทุกคนดูวิวข้างหลังดีมากเลยมีพระใหญ่ด้วยนะคะ เห็นไหม
แต่ในกล้องไม่รู้เห็นปะ
มีพระใหญ่อยู่ริมแม่น้ำด้วย อากาศดีมาก แล้วก็ เดี๋ยวจะมาออกกำลังกายให้ดูนิดหน่อย <laughs> เริ่มจากเครื่องนี้ว่าง ก็มาเป็นวันชิลๆโอ๊ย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  เฮ้ย ได้อยู่นะ แล้วดูโทษนะคะรบกวนช่วยดูวิวของเราด้วยค่ะ เฮ้ย ดีอยู่ ตอนนี้เหงื่อท่วมเลยทุกคน ไม่ใช่เหงื่อท่วมเพราะออกกำลังกายนะ เหงื่อท่วมเพราะว่า <laughs> ร้อนมาก เหงื่อหยดเป็นติ่งๆเป็นเม็ดๆเลยอ่ะ แต่ลมแรงเวอร์ ไม่รู้ทุกคนได้ยินไหมแต่ลมแรงมากดูต้นไม้ปลิวดิ ถึงแม้จะสภาพไม่ดีแต่ว่า ใช้ได้ดีจริงๆ แล้วดูบรรยากาศ เราอยู่หน้าศาล <laughs> แล้วก็ต้นไม้ที่มีแบบ ก็บรรยากาศเนาะ ก็มาเที่ยวกัน ก็เดินผ่านไหว้ด้วยนะคะ ไหว้พงไหว้พระ บนเกาะนี้รอบเกาะแค่ 6 กิโลเมตรเอง แต่มีวัดเมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดแบบมี 6-7 วัดเลยนะทุกคน ซึ่งก็สามารถเช่าจักรยานได้ แต่เราอ่ะไม่ได้เช่า เราก็เลยเดินมาแค่หน่อยหนึ่งโล2โล เพราะเราขี่จักรยานไม่เป็นไงคะ <laughs> เราก็เลยจบทริปแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวจะเดินย้อนกลับแล้ว เหมือนที่ทุกคนเห็นที่นี่ก็จะมีแค่แบบ ไม่ได้มีแค่สิมีเยอะมาก มีแบบของกินอะขนมไทยหายากรวมถึงแบบอาหารอะไรเงี้ย ซึ่งดีนะ พี่ๆป้าๆแม่ๆที่เนี่ยน่ารักมากทุกคน เหมือนแบบว่าช่วยกันค้าขายอะเขาไม่ได้แบบแย่งลูกค้ากันอะอะไรอย่างงี้น่ารักมาก ก็อยากให้ทุกคนมานะคะ เกาะเกร็ดนนทบุรีมาง่ายมากไปเดินทุกคนจะว่าไปตั้งแต่เรามาเลยยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยขณะที่ยืนเมามอยอยู่นั้น ก็ค้นพบห้องน้ำสะอาดสำหรับนักท่องเที่ ยว เข้าไปดูกันทุกคนว่าสภาพจะเป็นยังไง โอ้โห ลมแบบ ขอให้ทุกคนสังเกตที่ต้นไม้ โอ้โห อยากให้ได้ยินเสียงแบบ เหมือนพายุจะมา <laughs> เอาจริงๆโอ้โหปลิวแล้วติวปลิว เรามาดูห้องน้ำไปด้วยกันค่ะเอ้ยสะอาด เออเข้าไหมก็เข้านิดนึงก็ดีไหมผ่านมาครึ่งวันแล้วอะ ไม่เป็นไรมี wet tissue เฮ้ยสะอาด <laughs> การเดินทางบนเกาะนะคะ ก็จะมีการเดินทางด้วยรถ มอเตอร์ไซค์แบบนี้ แล้วก็การเช่าจักรยานนะคะ แบบที่เพิ่งผ่านกันไปเมื่อสักครู่นี้ประมาณนี้แล้วก็เดินขี่จักรยานกันแบบนี้นะคะ วันนี้ชายามีช่วงใหม่สำหรับทุกคนก็คือช่วงสอยของกินที่เดินเอฟไว้ระหว่างทาง
ใช่ อัดไว้ด้วยเหรอ
ชายาจะมีช่วงใหม่ก็คือช่วงสอย เนื่องจากว่าระหว่างทางเราเดินมาเราเจอของกินแบบหลากหลายมากแล้วเราก็อยากกินหลายร้านมากนะคะเราก็เอฟด้วยสายตาไปแล้ว ตอนนี้ค่ะกลับก็จะเป็นการแบบซื้อสิ่งที่ควรจะซื้ออย่างเช่น ขนมไทยแล้วก็ของยอดฮิตบนเกาะก็จะเป็นทอดมันหน่อกะลา เราก็จะซื้อกลับสักนิดสักหน่อยนะคะทุกคนคือของกินเยอะมากอ่ะคือไม่จำเป็นต้องกินร้านกินข้าวก็ได้นะแบบว่าซื้อจุกจิกจุกจิกกินก็อิ่มอ่ะมันแบบมีของกินทุกสามคืบเลยค่ะ น่ารักอ่ะ ชอบ เคยมาหนึ่งครั้งสมัยที่เป็นแบบเด็กมากๆจำไม่ได้เลยคนเกาะน่ารักมากค่ะทุกคนยังมีแบบวิถีชุมชนที่เป็นร้านของชำแบบของชำที่ทำโดยคนในชุมชนดีมากๆและที่นี่ไม่ได้ขายของแบบราคาแบบแพงๆนะก็ราคาจับต้องได้ทุกอย่างเลยค่ะ ทุกคนได้มาแล้วหนึ่งทอดมันหน่อกะลาค่ะ40 บาท Thank you ค่ะ ร้านคุณโอ อยากให้ลองชิมไอติมมะพร้าวอ่อน ขอบคุณค่ะ ขายดีๆนะคะ อุ้ยน่ากินจัง
ขอบคุณนะคะ
ทำเองเลยเหรอคะ
ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราได้ ส้มตำกลับบ้าน แม่บอกว่าอย่าซื้ออะไร
So carefree. This island paradise where I long to be.
ชอบเก่ง ทุกคนตบมือแหละ <laughs> เป็นอะไรอะเนื่องจากว่า ยังไม่ได้มีสิทธิ์ใช้สิ่งนี้เลย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าใส่แล้วมองอะไรไม่เห็นเลย ขณะนี้อะเป็นช่วงชยาสอยสิ่งใดๆมาได้แล้วนะคะ ก็จะมีรีวิวอีกหน่อย อันนี้ก็คือเหมือนที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันนะ แบบเป็นการซื้อแบบฉุกละหุก ก็คือทอดมันร้อนจี๊ดมากร้อนมากทอดมันหน่อกะลาเป็น item ฮิตบนเกาะก็ไม่รู้หรอกก็ เพื่อนบอกว่าได้อยู่ เพราะว่าอันเนี้ยแม่ฝากซื้อ แต่แม่บอกว่าให้ชิมก่อน ถ้าไม่อร่อยไม่ต้องซื้อมา แต่ว่าร้านนี้อร่อย เพราะปกติอะตอนที่เดินนะคะปกติเขาจะแบบเป็นลูกกลมๆ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบแบนๆอะแบนๆอะทุกคน หอมอร่อย 12 ชิ้น 40 บาท ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ และขณะนี้เพื่อนก็มาสั่งชากินนะคะ ไม่ใช่ของเราให้เพื่อนค่ะ แล้วก็อันต่อไปของ CHAYA'S Weekend ก็คือปลาทอด ก็คือร้านตอนแรกเนี่ยแหละเขาเดินผ่านแล้วให้ชิมก็เลยอุดหนุนมาซะหน่อย เพราะว่าเหลือไม่เยอะแล้วก็ไม่เค็มจนเกินไปอันนี้ ก็ฝากที่บ้านเช่นกัน และอันนี้ทุกคนบางคนอาจจะไม่รู้จัก อันนี้คือเมี่ยงคำทุกคนรู้จักไหมปกติเมี่ยงคำต้องพันเอง แต่ว่าเดี๋ยวนี้บางร้านเขาก็ขายเป็นไม้แบบนี้แหละไม้ละ10 บาทค่ะ ซื้อมา2ไม้มาแล้วเนาะแล้วร้านนี้ก็จะมีของโปรดของป๊าป๊าอีฉันเองจะเป็นแบบข้าวเหนียวอ่ะก็ซื้อมาให้1อัน20ยังเหมาไม่หมดนะเดี๋ยวจะเดินไปซื้ออีกนิดๆหน่อยๆแล้วก็อันนี้เมื่อกี้น่าจะเห็นกันไปแล้วก็คือส้มตำเอาไปกินที่บ้าน <laughs> จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็เดินมาที่ร้านกาแฟร้านนี้ค่อนข้างน่ารักมากเลยทุกคน นี่เห็นไหม ถ้าแบบเย็นๆน่ะ อากาศนะจะดีมากเลย ก็คือร้านที่เนี่ยข้อดีคือส่วนมากอ่ะก็จะเป็นร้านติดริมน้ำหมดเลยทุกคน วันนี้ CHAYA'S Weekend ก็พามาเที่ยวเกาะเกร็ดแบบว่าชิลๆนะคะ เป็นหนึ่งวันที่แบบรู้สึกว่า ประทับจิตประทับใจอยู่ทีเดียว คิดว่าถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาอีกนะ มันเป็นอะไรที่แบบชอบเลย แล้วก็ใครเพิ่งเปิดมาเจอ CHAYA'S Weekend ในวันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครเป็นผู้ติดตามอยู่แล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้ติดตามกันต่อไป CHAYA'S Weekend ก็จะพาไปเที่ยววันหยุดที่ต่างๆเนาะ คือเดี๋ยวหลังจากนี้ยังไม่ได้จบนะจ๊ะ ก็จะเดินเล่นไปจนถึงทางออกแล้วก็ข้ามเรือกลับบ้านค่ะ แม่บอกว่าอย่าซื้อของเยอะ ทอดมันปลาทอด thank you ค่ะ เมี่ยงคำข้าวเหนียวอ่ะ เอามะลิ เมื่อกี้เล็งมะลิเอาไว้ จริงๆสัมปันนีกับอาลัวอันไหนคนซื้อเยอะกว่าคะเชื่อคนขาย แม่จะต้องชอบ สีฟ้าละกัน อันนั้นก็ฟ้า ม่วง ชมพูละกัน อันนี้กะ100ใช่ไหม อ๋อต้องสี่เลยสี่เลยเหรอ มือสั่นเลยอ่ะงั้นอันนี้อีกอันหนึ่งอ๋อแต่อันนี้มันหน้าตาเหมือนกันใช่ไหมคะ มันแค่คนละสี มา3 บาทกับ3 บาทนะคะ อุ้ยวี กินบ้า ร้านตามสั่งอ่ะวิเขาริมน้ำ2ชั้นน่ะทำไมเราไม่เห็นน่ะ ขึ้นเรือกลับมาแล้วนะคะทุกคน ดูสภาพเหงื่อดิ เหงื่ออะไรขี้ใคร เดี๋ยวเพื่อนงอน ต้องใส่แว่นก่อน
ใส่ได้ทุกกิ้ง
แว่นที่มี airtime น้อยมาก 50 บาท ขายต่อ10 บาท ทุกคนใครสนใจคอมเมนต์มาส่งฟรีด้วย
ทำไมอ่ะ
ไม่เห็นลองถามเลยว่าทำไม
เดินก็ลำบาก มองทางก็ไม่เห็น
มองอะไรไม่เห็นเลยทุกคน <laughs> สีแดงก็ลำบากแล้วมีอันนี้พลาดอีก ถึงแล้วกรุงเทพ ใช่ไหม ตรงนี้คือกรุงเทพไหมอ๋อไม่ใช่หรออ๋อตรงนี้คือนนทบุรี <laughs> ถึงแล้วนนทบุรี <laughs> หนึ่งนะโอ้ยทุกคนเป็นเวลาแบบดีมากเลยมาเที่ยวประมาณ 4-5 ชั่วโมงมาถึงประมาณ 11 โมงแล้วก็เดินเล่นประมาณตอนนี้4 โมงเนาะ 3-4 โมงรู้สึกกำลังดีมากเลยฮิวใจสุดสำหรับคนที่แบบชอบกิจกรรมเสาร์อาทิตย์อ่ะมีร้อยสร้อยกำไลทำกระเป๋า painting ปั้นดินอะไรอย่างเงี้ยดีนะพ่อแม่พาลูกๆมาได้นะคะส่วนอันนี้คือหอบ <laughs> ถึงแล้วเทศบาลนครปากเกร็ด ตอนนี้ย้ายที่มาแล้วนะคะมาหาข้าวกินมื้อเย็นอยู่ที่หน้าร้านชื่อว่า Simmer Brunch and Dinner ร้านน่ารักมากเมื่อกี้เขาไปสั่งอาหารมาแล้ว แล้วก็ออกมาเนาะเพื่อมาถ่ายทางเข้าให้ดูค่ะ ปกติร้านนี้ก็ต้องจองมาก่อนนะคะ แต่ว่าวันนี้บังเอิญว่าแบบ walk in แล้วเข้าได้เลย เพราะว่าคนไม่ได้เยอะมาก ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงค่ะ ทุกคนร้านน่ารักมากเลยอ่ะ เป็นสไตล์แบบ homey อบอุ่นอบอุ่นเนาะโทนร้านก็จะเป็นสีเลือดหมูสีขาวอะไรอย่างงี้ค่ะ อาหารก็จะเป็นอาหารเป็นพวก brunch ก็จะเป็นขนมปังไข่เบคอน แฮม แล้วก็มีขนมหวานด้วย แล้วก็มีพวกสปาเกตตี้นะ <coughs> ราคาก็ ไม่ได้ถูกมาก ก็อยู่ที่จานละประมาณ 300 อะไรประมาณนี้ แต่ก็นานๆทีให้รางวัลตัวเองนะคะ ร้านแบบดีมากเลยทุกคน โปร่งโล่งสบายเหมาะกับการแบบ มากินข้าวกับเพื่อนแล้วแบบไม่เบียดเสียดอะร้านอยู่ตรงพันนกตัดใหม่ <laughs> เพื่อนพามา ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวรออาหารมาแล้วจะรีวิวให้ดูนะคะ Chaya's Weekend วันนี้ก็จะแบบหลากหลายนะ อยากให้ทุกคนมา enjoy ไปด้วยกัน มาสนุกไปด้วยกันนะคะ จานนี้คือซีซ่าสลัดนะคะ อาหารมาแบบจานใหญ่นะ ไม่ใช่น้อยๆเลยทุกคน ทุกคน เส้นสปาเกตตี้เส้นสดทรัฟเฟิลจานใหญ่มาก ควันโขมงโฉงเฉง ที่นี่ให้จานใหญ่นะทุกคน <laughs> ถ้าไม่ได้มาหลายคนก็ไม่ต้องสั่งเยอะมาก คนละจานก็พอ จริงๆ สปาเกตตี้1จาน สลัด1จานอะไรเงี้ย เพียงพอนะ จานใหญ่ แล้วก็มีแบบเบคอนให้อ่ะ ชิ้นใหญ่มาก ร้อนแบบควันขโมงเลย ไขมันล้วนๆ ให้ดูอีกทีหนึ่งหน้าตา อร่อยมาก ขออนุญาตไปกินนะคะ หลังจากที่กินอาหารคาวแล้ว ตอนนี้ก็มาต่อกันที่ร้านเข่าชิวน้ำเต้าหู้มือหนึ่งนะคะ ร้านนี้คนเยอะมาก ก็เลยตามกระแสสังคมจอดรถตามเขาแล้วก็มาสั่งกินเป็นมื้อปิดจบสำหรับวันนี้ค่ะทุกคน ขณะนี้ก็ประมาณ 6:30 นะคะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าอะไรอร่อยร้านนี้เขาดังน้ำเต้าหู้นะ ก็เลยสั่งน้ำเต้าหู้มากินจ้ะ ก็สำหรับวันนี้โชว์ผ่านวันหยุดมาให้ทุกคนดูนะจ๊ะ เพื่อจะได้ให้ทุกคนมีความสุขไปกับคลิปนี้ค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ว้าว ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม สมราคา 40 บาทมาก ก่อนที่จะปิดคลิปเราก็จะมีสิ่งนี้มาให้ดู น้ำเต้าหู้บัวลอย แบบร้อนให้ชามใหญ่มากอะ ไม่เคยเจอน้ำเต้าหู้ที่ไหนชามใหญ่เท่านี้มาก่อน ก็คือให้มาเป็นแบบชามก๋วยเตี๋ยวอะทุกคน ของเราเป็นน้ำเต้าหู้ ของเพื่อนเป็นน้ำเต้าหวย ก่อนจากกันไปวันนี้ชิมนิดหน่อย
ร้อนไหม
เปล่าเราก็กินได้แต่หวานอะเขาใส่น้ำหวานมา เมื่อกี้ไม่ได้บอกหวานน้อยหรอก
เออ
ก็ต้องแจ้งหวานน้อยหวานเยอะอะไรด้วยนะคะ แต่ก็ละมุนตุ้นอยู่ ก็ถ้าใครเพิ่งเปิดมาเจอ Chaya's Weekend ในวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครติดตามอยู่แล้ว ขอบพระคุณมากค่ะ ก็อย่าเพิ่งหนีหายกันไป จะทำอะไรสนุกๆมาให้ดูตลอดเลย วันนี้ขออนุญาตลาแล้วฮะ สวัสดีค่ะ
เย่